ทำไมน้องไม่แต่งงาน แล้วน้องต้องการคนหล่อ ตู้ปลาของพี่พี่บอกมาเถิดน้อง มาแต่งงานกัน ไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอับอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายฟังทำหน้าสงสารจะมีแต่ละชูทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปรักทำหน้าดีกว่า พักเย็นๆมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจละนั่งบนหลังควายควายก็และเล่มยา เอานั่นผมร้องอกกลางนาเสียงเกียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรา น้องน้อยจอนนกเขาคอยคอเมื่อตอนจะค่ำลมที่จะพัดคอยชื่นจำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำกระโดด น้อง ระยะยะยะเดินเหลียวมองจ้องหาปลาตัวโต นั่นคือน้ำร้อยและเอ๊ะนั่นก็หอยโขงฝั่งลำประตูสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลืองเรืองรองลำข้าวรวงสีทองงองสวยชูช่อ เอ๊ะแม่เอ๊ะนั่นก็โยกโยกฟังไปสีโซดัง เป็นเพลงตะลุง มันไม้นะใจบอกถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่นักควายชมทุ่ง
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเจ็ดวันจะลุกบนหลังควายในยามเย็น
ท่านกำนันค่ะ
เอ๊ะเสร็จจากงานนะเมื่อเวลาเย็นเย็น บอกลุยแล้วพาเจ้าช่วยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
เอาเลยเลย ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
เขียวแหลงเรื่องรองและข้าวรวงสีทองเมืองสวยชูช่อ คำไทยละเอะนักกายกโยเสียงไผ่สีโซฟังเป็นเพลงตะลุง อามันไม้อาจารย์บอกตาได้นวลเนื้อต้องมาขี่นักควายชมทุ่งคงสุขคงสันละเอะทั้งวันยันรุ่งเจ็ดวักจะลุงบนหลังควายในยามเย็น เอาเอ อาฉันจากงานนาและเมื่อเวลาเย็นเย็นปับคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
โอ้
ขอบคุณที่สัน
จะมีแห่งการจังหน่อยพี่น้องก็จะได้ขยับนี่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เวลาที่เหลือเราจอดเล่นหน้าวัดแน่นอนใช่ไหมครับนะครับ ส่วนพี่น้อง
เอฟ ซี มาให้กำลังใจถึงที่ เอฟ ซี บ้านแท่น
งามบ่
งาม <laughs> มาสื่อปู้สื่อหยังน้ำสาวเจย มาแห่เทียนนะ
แห่เทียนเข้าพรรษาค่ะ วัดอยู่ไส
ก็นานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เห็นปองไฟอยู่นั่นเรียกเลย โอ้ไก่
ไสนี่
ก็แห่ไปวัดนั่นแหละเขาก็สิไปจอดเล่นอยู่
โรงเรียนมานี่
แมนแล้วเขาก็สิไปจอดอยู่หน้าวัดนั่นแหละ อีหยังเบิดแห้งละติ รถเตรียมพร้อม โอ้ไทยเอายายอี โอ้ยายดิงเห็นอยู่ เห็นอยู่ล่ะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ อุ้ย จำบ่ได้บักยางงามงามนางเพียนบ้านน้องขยอมโอ้อบต โอ้ ขาวจั๊วฮะ น้องเพชรบ่ แม่นบ่ฮะ นิยา น้องเดียโอ้ย <laughs> โอ้ยจำเออเนาะจำสับสนเออ เนาะ อุ้ยเอ็นดูจัง <laughs> เออเอ็นดูไปขืนเป็นโมเนี่ย ห่วย นางเทียนห้องไห้ ครับ นี่ก็นั่งเทียนคนเดียว <laughs> สวัสดีค่ะโอ้ยตาหักตาหัก <laughs> นี่ได้บ้านใด
โอ้ยเว้ากันอย่าเถียง
บ้านใด
คนใหญ่เขา
บ้านใด
ลูกอาซักค่ะ
นะ
พูดดิ
บ้าน
ว่าไง
บ้านอะไรคะ
บ้านน้อง
พูดปูพนังงาน
บ้านหนองคูน้อย
น้องหน้า
น้องนา
แม่บุญเทียม
ปูพนางคุ้ม
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขาได้มาบ่ เพราะ
เออ
เพราะเขามาบ่
<laughs> ยายจุ <laughs> อีหยังแก่แก่
นะ
เออนะ
อยากให้เขา
ให้หมูเจ็ดป้อง
กูเจ็ดหาย
ป้อง
เออ
วิสากู
กูเจ็ดหาย
อ้าวแล้วหมูเจ็ดใกล้เข้าไปสิ
เจ็ดหายเลย
โอ้
ยิ้มยิ้มยิ้ม
หมูเจ็ดหาย
บายบาย
นี่
บายสาวเร็ว
นี่
บายบายบายลูก บายบาย ลงจุบนะแม่เตี้ยล่ะ จุบ เห็นบ่พี่สาว
บ้อง
ๆ
บ้อง